ผักของเราก็จะสดชื่นนะคะเร่งรากเร่งเขียวได้อย่างดีเลย นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมใครมีหม้อข้าวที่ชำรุดหรือเก่าๆแบบนี้นะคะอย่าทิ้งนะคะ เราเอามาทำเป็นกระถางปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะวันนี้ยายปังก็จะพาปลูกสะระแหน่ ปลูกยังไงให้ใบใหญ่ใบเขียวแตกกอเร็ว ส่วนข้างล่างนะคะเขามีรูอยู่แล้ว เห็นไหมคะ รูระบายน้ำอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นขาตั้งอย่างดีเลย อย่าทิ้งนะคะหม้อหุงข้าวที่ชำรุดแล้วค่ะ เราเอามาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลย
ก่อนปลูกนะคะยายปันจะพาไปดูดินก่อนค่ะ
นะคะส่วนดินที่ยายปันจะเอามาปลูกสะระแหน่วันนี้ก็เป็นดินร่วนซุย ดินร่วนซุยนะคะยายปันใช้ดินขุยมะพร้าวค่ะแล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับผสมเอาไปด้วยแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะเราจะใช้ดินถุงก็ได้นะคะจะเป็นดินขุยมะพร้าวดินขุยไผ่ดินก้ามปูก็ได้หมดนะคะ เราจะมาปลูกกันง่ายๆกันเลย สะระแหน่ที่ยายปานซื้อมานะคะก็ที่เพาะขายนะคะถุงละ15 บาท ส่วนสะระแหน่นะคะที่ เราซื้อมานะคะเขาเพาะมาเนี่ยค่ะเราเอา เขาจะมีแกบเยอะเห็นไหมคะ แกบเยอะมาก เราก็เอาแกบออกก่อน สักครึ่งนึงส่วนดินที่ร้านเพาะ ชำต้นไม้มานะคะก็จะมีแกบผสมมากเลย ส่วนแกบนะคะเราออกได้ค่ะเห็นรากไหมคะรากโผล่ออกมาแล้วแบบนี้นะคะเราเอาออกสักครึ่งหนึ่งได้ค่ะ ส่วนแกบที่เราเอาออกนะคะเราจะเอามาผสมดินปลูกอีกก็ได้เหมือนกัน ส่วนดินที่เพาะปลูกเนี่ยค่ะเขาผสมน้ำยาเร่งรากผสมปุ๋ยเอาไว้แล้วนะคะ ดินของเราที่เรามีอยู่แล้วนะคะเราเอามาผสมแกบที่ ใช้การเพาะชำมานี้แหละค่ะ แล้วก็ผสมแกบได้เลย ก็จะทำให้ดินของเราร่วนซุยหรือดินที่เรา ซื้อมานะคะเป็นดินถุงเนี่ยค่ะเราก็เอามาผสมได้เหมือนกัน จะทำให้ดินของเราโป่งเพราะว่าแกบนี้เขาก็มีปุ๋ย มีน้ำยาเร่งรากอยู่แล้วนะคะที่เขาเพาะชำมาเนี่ยค่ะ เราก็เติมปุ๋ยคอกของเราไปนิดหน่อยก็ได้นะคะหรือจะใช้ปุ๋ยอย่างอื่นผสมได้เหมือนกันค่ะ ยายปังก็ใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางของเราแล้วนะคะเราก็ใช้ดินที่เราผสมเอาไว้นะคะลงปลูกได้เลยดินจะร่วนซุยมากเลยนะคะ ยายปานจะใช้ปลูก2กระถางนะคะ ที่ซื้อมาเนี่ยค่ะอย่าเอาลงพร้อมกันเลย อันนี้ ต้นนี้ยายปานก็จะเอาแกบออกก่อน แกบที่เราเอาออกนะคะ เราก็ไปผสมดินปลูกได้อีกค่ะ เห็นไหมคะ ประหยัดขึ้นอีกตั้งเยอะ เอาวางลงไปเลย ขุดหลุมนะคะ ใช้สะระแหน่ของเราที่เราเอาแกบออกครึ่งหนึ่งนี่แหละ วางไปเลย เห็นไหมคะ ก็ได้สะระแหน่ของเราพุ่มใหญ่เลย ใช้ดินลงไป อยากให้สะระแหน่ของเราเป็นพุ่มเร็วๆ ใช้ดินวางตรงกลางเลยนะคะ ปลูกง่ายมาก นะคะ ใช้ดินวางตรงกลางแบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาแตกยอดออกมาใหม่เนี่ย เขาก็ จะเจริญเติบโตเร็วเลยแหละ แยกต้นเขาออกนะคะ ยายปางก็จะใช้น้ำรดนะคะ ปลูกใหม่ๆแบบนี้จะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวได้อย่างดียายปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ จะมีวิตามิน B รวมนะคะ B3 B5 B6 และ B12 ยายปางก็จะเอาใส่ไป1ฝา นะคะ ที่ยายปานใช้รดน้ำประมาณ3ลิตรนะคะ ใช้รดได้เลย นะคะเราก็รดให้ชุ่มไปเลย ปลูกใหม่ๆนะคะ พืชผักของเราก็จะสดชื่นนะคะ เร่งรากเร่งเขียวได้อย่างดีเลย นะคะ ปลูกง่ายๆนะคะปลูกสะระแหน่ ใครมีหม้อหุงข้าวเก่าๆอย่าทิ้งนะคะเราเอามาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยค่ะ จะยกไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ สะดวกด้วยสบายด้วยนะคะ
เราก็ได้กระถางของเราเก๋สวยไปอีก แบบหนึ่งนะคะ
ใบโหระพาของยายปานนะคะที่ยายปานปลูกใส่ขวดน้ำเอาไว้ค่ะอย่างเขียวงามเลย เนี่ยค่ะเรามีพื้นที่เล็กๆเราก็ปลูกพืชผักสวนครัวของเราไว้กินได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบขึ้นช่ายนะคะ กำลัง แตกยอดเลยยายปานก็ปลูกใส่ขวดเอาไว้เหมือนกัน นี่ก็ แตกแล้วค่ะแตกยอดแล้ว ต้นหอมแบบนี้นะคะเราปลูกใส่กระถางเล็กๆแบบนี้เอาไว้กินเลยนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะทุกชนิดอะค่ะ เนี่ยค่ะกระถางนะคะ เรามีกระถางมีขวดนะคะ แล้วก็ปลูกได้หมดเลยค่ะ ปลูกง่ายมาก จะขึ้นอยู่ว่าเรา ดูแลรักษายังไง ดินที่เราเอามาปลูกนะคะเป็นดินแบบไหนถ้าดินดีนะคะพืชผักของเราก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะแล้วก็ใบใหญ่ใบเขียว แล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ